ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้ผมยืนอยู่กับอาจารย์เหนียงนะวันนี้จะพาคุณผู้ชมดูตัวเลขนะว่าท่านเขียนให้เป็นตัวเลขอะไรตามไปดูนะครับ
มีหนึ่งเออ
เลข เลขหยัง
เดี๋ยวเรียกยังจริง
เลขหยังเลขหยัง
แต่ก็
วะเลขหยัง
เป็นเคยวันนี้ใครที่
เขาว่าอะไรเขาว่าอะไรนี่คุณพี่คนนี้ให้เลขแล้วเด้อดิเลขเลขหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหยังหนึ่งห้า
เออ
แน่นอนนะฝันได้หรือว่ายังไง
เมื่อก็วางเจ็บ
ฝันหรือว่าอะไร
เวพันน้องก็ตะกี้แล้วเรือ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าเลขเก้า
ข้าวโยง
เก้าอย่าง
เนี่ยอันเดียวเลย
เก้าอันเดียว
นี่ก็อันนี้
เอ๊ะมันจังไหนหมายความว่าจังไหนดิหมายความว่าจังไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เดียว
เลขอย่าง
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งงวดวันที่สิบหกนี้นะ
อืม
มื้อนี่นะมีหนึ่งอันเดียวว่าว่ามีเลขอย่างนี้เลขอย่างนี้เอ้าเลขอย่างนี้
เหมือนแล้วเพราะ
เลขห้ามีบ่
บ่มี
บ่มีเลขเก้า
บ่มี
เลขเก้าบ่มีแล้วเลขอย่างมี
บ่บอกบ่บ่บ่เบิดเงา
ฮะบ่บอกเงา
เออ
เออคุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรนะซื้ออย่าง
เอ้ยน้องบ่ายเขา
ฝนตกด้วยเนาะ
เยอะๆที่
ซื้อซื้อยศ
ที่เนี้ย
อ๋อ
ยาก
อืมฮัลโหลอืม
เจอก็เลยมันนอน
เออเออเอาว่า
อย่าถ่ายไว้เถอะ
มีถือมีอะไร
เคยไอ้ไอ้นู้นโทรศัพท์เดี๋ยว
อีหยังนำกระเป๋า
นะ
ยังนำกระเป๋า
ยายโทรศัพท์อะไรออกเขา
อ๋อคุณผู้ชมวันนี้ผมเจอคุณพี่ยศนะเพิ่นเป็นคนให้ตัวเลขแม่นๆเดี๋ยวถอดเนี้ยก่อนเอาฝั่งนี้ด้วยคุณพี่อ่าเขียนเลยครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวเขียนเลขให้นะฮะนี่มาดูนะครับบนหรือล่าง
บนหลัง
บนล่างก็คือเลขห้าอะไร
เออทำนี้นะ
ห้าห้าอะไร
ห้าสี่สามห้า
ห้าสี่สามห้าเคยถูกมาแล้วใช่ไหมงวดนี้โอ้เฮงเฮงปังผู้ชมนะครับดูนะครับ
โอ้ นี่อะไร
เขาเรียกว่า โอ้ คือเขียนขนาดนี้ให้เลยนะครับ นี่สามตัวยังให้อีกโอ้ สุดมันหมานเนาะวันนี้วันที่สิบห้าด้วย เลขเลขฝันหรือเลขอะไรครับคุณพี่
โอ้พันแล้ว
บอกฝัน
ได้เลย
ได้เลยโอ้ดีใจมากๆเลยเนาะวันนี้ได้เจอคุณพี่แล้วให้ตัวเลข ก็ฝากไว้นะครับคุณผู้ชมใครที่อยากได้ตัวเลขคุณพี่สมยศเนาะ เป็นตัวเลขที่สุดยอดเลย
เลยเลย มันบาดน้ำนะ
ฮะเลขมังน้ำ โอ้สุดยอดเลยเฮ้ ชูให้ผมหน่อยหน่อยชูมาฝั่งนี้ ชูใส่กล้อง นี่
โอเค
ของแท้เลยครับสมผู้ที่ให้แบ่ง บารมีแบ่งบุญแบ่งโชคแบ่งวาสนา เนาะ
เก่งมากนี่
เออ โอเคครับขอบคุณคุณพี่สมยศ
ลึกมากนี่
นะ
โอ้คุณนี่สุดยอดดิ
เออสุดยอดเลย
นี่สุดยอดดิตรงนี้
อ๋อ นี่ครับคุณพี่สมยศผมนะฮะให้ตัวเลขไปแล้ว ตัวเลข เนี่ยตัวเลขคุณพี่สมยศให้มา นี่
เอาเลยอย่าไป
โอ้ใกล้ๆเลยครับนี่คุณพี่สมยศให้มาแม่นๆเลยครับห้าสี่สามห้าสี่ห้าห้านี่คุณพี่คนนี้ให้มาแล้ว โอ้ น้องคนนี้เขาบอกว่า ไหนได้เลขอะไร
ห้าสี่
เละเละเละมากเลย
ห้าสี่เลขมั้ง
สามห้าสี่ห้าห้า
สามสี่ห้าห้าวันนี้ด้วยเนาะมัก
อ่า
มักแห้ง คนหยางคือมักแรง
แล้วเลยตัวพุ่นนะ อย่า
สาม
เนี่ยเอาเนี่ย ตัวพุ่น
เดี๋ยว
ไอ้ซื้อกันหมดเลย
ไปดูว่าน้องคนนี้ เออจะแบ่งโชคไหมครับ น้องคนนี้จะแบ่งโชคไหม นี่
ค่อยละ
น้อง
หาหาสิบกว่าละ
อ่า
เสียหายเสีย
น้องคน เหมือน
ไอ้หลวงพ่อไปใส่
จิ้งจก ขอบคุณนะครับนี่คุณพี่คนนี้เนาะได้เลขเด็ดให้แล้วขอบคุณจุงกะ
เนี่ยนะ
ให้หวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนดูตัวเลขอีกเออดูสิ
ไปซื้อเลขนี่สามสิบบาท
เออ เออ
บอกเลย
เออไปอยากถึงเลข
เออ
เอออยากถึงเลขให้เศร้าบาทได้สอง สองล้านเนาะได้สองล้านโอ้ ครับนี่คือคุณผู้ชมนะครับผมเจอผู้ชายหนุ่มรูปงามคนนี้นะครับ จิตใจก็งามนะครับยังให้ตัวเลขด้วยโอ้สุดยอดเลยครับ บอกแล้วว่าตัวเลขที่ให้มาคือเลขอะไรครับ
ห้าสี่
ห้าสี่
สามห้าพอ
ฝันบ่คุณพี่
โอ้ยนะ ไม่พันนอกซื้อ
ไม่ได้ฝันซื่อเนี่ยครับก็มาช่วยงานวัดนะฮะคุณพี่แกก็ ให้ตัวเลขแม่น
ซื้อเล่นซื้อเล่น
ๆอาจารย์อะไรนะชื่อที่ว่า อาจารย์เมี่ยง
เออ
อาจารย์เมี่ยง มัน ตกลงอาจารย์เมี่ยงได้ชื่อชื่อจริงชื่อสมยศ
เออ
แต่ชื่อ ชื่อที่เขาเรียกเป็นอาจารย์ก็คือเป็นอาจารย์เมี่ยงให้ตัวเลขถูกตลอด ใช่ไหม โอ้สุดยอดเลย คนนี้นะครับ
เตี่ยของตะเขีย หาผู้ใหญ่
เออเออ
เออ หาผู้ใหญ่ก่อน
ฮะ
หาผู้ใหญ่ก่อน
อ๋อเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยเลยครับแกไม่สนใจฝนฟ้านะฮะเออ
สนใจผลไปนะครับ
เออ
รถตกกับบ่ยานเลย
บ่ย่านได้เออ
ไอ้บานี้จะ
เออบ่ย่านเลยครับเดี๋ยวไปแล้วครับนุ่นคืออะไร
เลขประจำตู้
เลขประจำโต้ อ๋อเลขประจำโต้เพิ่นสามห้าอายุเท่าไหร่เลยดิ
สี่ห้าสิบละ
สี่ห้าสิบ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าอ๋อเป็นน้องผมปีหนึ่งครับคนนี้ โอ้โหดูยังแข็งแรงนะฮะนี่แข็งแรงโอ้สุดยอดเลยครับโอ้
เอ้า
สุดยอดเลยคนนี้ครับ
เอ้ยหาสุดท้ายเลย
อ่า ครับ สุดยอดสุดยอดครับกับอาจารย์เมียง เป็นอาจารย์เมียงนะครับ
เออ
ให้เลขแม่นๆเกมไม่เคยปรากฏให้ใครเห็นง่ายๆนะครับคนนี้ยากคนที่จะเห็น
สีจะตายแล้ว
ฮะ
สีจะตายแล้ว
อ๋อเหรอ
ลองก็
เออ
ยึดไปแล้ว
สุดยอดเลยครับ อาจารย์เมียงครับโอ้ยเป็นแต่น่ากลัวเลย
นี่
เออ
แบ
แม่
่
เออเออ
แบ่
แม่โอ้
แบ่เลยแหละ
เออสนุกสนานครับอาจารย์เมียงคนนี้ครับให้โชคให้มาแล้ว
นี่เอง
อ่า โอ้ ห้า ห้า ห้า
หาเท่าเดียว
ห้าลูกเดียวโอ้โอ้ โอ้โหโอ้ให้ทุกอย่างเลยครับตอนนี้ กำลังใบให้ทุกอย่างหนึ่ง หนึ่งศูนย์
พอ
พอพอว่าพอครับอาจารย์เหมียน
เดี๋ยวมันสิมันสิลมมันสิลมมันสิลม
เออ มาสิลมอ๋อครับผม
ลมมันหูเอง
อ๋อ โอเค
หัวคิ้ว
โอเค
สมองสองก็คิด
เออโอเคครับผม ขอบคุณ อาจารย์เหมียนเป็นอย่างมากครับที่ให้ตัวเลขผมวันนี้นะครับจะ
เออ
มันหมานเด้อวันที่สิบหกนี้เนาะ
เออ
เออที่สิไปถึงมื้ออื่นนี้ก็ขอให้อาจารย์เหมียนร่ำร่ำรวยๆแล้วก็
โอ้รวยน้ำเขาเด้อ
เออบริเวณนำเขาเราแกไม่สนใจฝนฟ้านะฮะ
ไม่มีสนใจผลไปนะครับ
เออ เออ
รถตกกับบ่ยานเลย
บ่ย่านได้เออ
ไอ้บานี้จะ
เออบ่ย่านเลยครับเดี๋ยวไปแล้วครับนุ่น